ข่าวดีคนไทยมีเฮ นายก ปิดจ็อบดิจิทัลวอลเล็ต รับเงินสด คนละ ห้าพัน บาท ภายในเดือนกันยายนนี้ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะ ปิดจ็อบดิจิทัลวอลเล็ต นายกอิง ตัดสินใจจ่ายเงินสดแก่คนไทยคนละ ห้าพัน บาท ภายใต้โครงการเติมเงินในกระเป๋าคนไทย ให้เสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ ตามกรอบงบประมาณรายจ่ายปี หกเจ็ด ส่วนอีก ห้าพัน บาทก้อนหลัง จะเติมให้เมื่องบประมาณรายจ่ายปี หกแปด ผ่านสภาเรียบร้อย อาจจะปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า หลังจากถามกันเข้ามามากว่า เงิน หนึ่งหมื่น บาทจากกระเป๋าเงินดิจิทัล จะยังทำต่อในรัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตรหรือไม่ คำตอบที่ได้คือทำต่อ ส่วนจะทำต่อในรูปแบบใด อดีตนายกทักษิณผู้เป็นพ่อให้สัมภาษณ์แทนลูกสาวว่า นโยบายนี้เป็นเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการดึงเศรษฐกิจซึ่งกำลังตกต่ำอยู่ในวันนี้ให้โงหัวขึ้น คำว่าดิจิทัลวอลเล็ตมีความสำคัญในสามเรื่องด้วยกันก็คือ หนึ่ง กระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญ สอง ต้องทำให้คนไทยได้เรียนรู้เทคโนโลยีด้านการเงินใหม่ และรู้เท่าทันเทคโนโลยีนี้ เพื่อโอกาสต่อไปในวันข้างหน้า แต่ความเร่งด่วนอาจจะรอได้ สาม อนาคตของดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวางไว้แล้วในอนาคตจะใช้ประโยชน์ โดยการให้ประชาชนกับรัฐบาลสามารถเชื่อมต่อกันได้ ให้ประชาชนกับรัฐบาลใช้เป็นหน้าต่างในการทำธุรกรรมระหว่างกันผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เข้ามาเปลี่ยนโลกได้ อย่างไรก็ตามระบบการดำเนินการทั้งหมดต้องถูกกฎหมาย ไม่ขัดแย้ง หรือทำให้เกิดความเห็นต่างเยอะเกินไป นายทักษิณยังเปิดเผยอีกด้วยว่า เวลานี้นายกแพทองธารกับสำนักงบประมาณและผู้เกี่ยวข้องในฝ่ายเศรษฐกิจ กำลังดูงบประมาณรายจ่ายที่จะสามารถนำมาใช้ได้อยู่ เท่าที่ทราบนายกแพทองธารเห็นด้วยว่า มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอน แต่จะต้องทำอย่างรวดเร็วช้าไม่ได้ เพราะเศรษฐกิจไหลลงเร็ว ยิ่งไหลลงลึกเท่าไรก็ยิ่งดึงขึ้นได้ยากเท่านั้น จึงเป็นเรื่องที่ต้องเร่งวางแผนหาทางดำเนินการให้เร็วและชัดเจน โดยคาดว่าหลังตั้งรัฐบาลได้เรียบร้อย นายกแพทองธารน่าจะดำเนินการได้ในทันที สำหรับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลเพื่อไทยนั้น จะได้รับการตั้งชื่อใหม่ว่างบกระตุ้นเศรษฐกิจและเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจ งบประมาณก้อนนี้แบ่งเป็นวงเงินตามงบประมาณรายจ่ายปี หกเจ็ด รวม หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งจะถือเป็นเงินก้อนแรก ที่จะเติมเงินในกระเป๋าให้แก่ประชาชนคนไทย ผู้ลงทะเบียนขอรับสิทธิกับแอป ทางรัฐ ไว้ราว สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคน โดยจ่ายเป็นเงินสดให้ก่อนคนละ ห้าพัน บาท และประชาชนจะได้รับเงินภายในเดือนกันยายนนี้ ตามรอบปีงบประมาณ ทั้งนี้รัฐบาลนายกแพทองธาร จะกำหนดรายละเอียดให้ชัดเจนอีกครั้งว่า ประชาชนผู้ขอรับสิทธิจะสามารถรับเงินได้อย่างไร ภายใต้กฎเกณฑ์ใด จากรัฐตรงสู่มือประชาชน หรือผ่านระบบธนาคารพาณิชย์ โดยทางเลือกนี้ไม่มีระบบชำระเงินหรือเติมเงินแบบดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนเงินที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งหรือ ห้าพัน บาทหลัง รัฐบาลจะขอใช้ระบบการชำระเงินและเติมเงินใหม่ คือ ดิจิทัลวอลเล็ต ตามนโยบายเดิม ที่มุ่งเป้าจะให้คนไทยมีโอกาสได้เรียนรู้เทคโนโลยีทางด้านการเงิน ที่กำลังคืบคลานเข้ามาในประเทศไทย อย่างไรก็ตามหากการใช้จ่ายภาคประชาชน ยังไม่ทำให้ระบบเศรษฐกิจเกิดการหมุนเวียน รัฐบาลอาจจำเป็นต้องยกโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตออกไปไว้ที่อื่น หรือเลื่อนการใช้จ่ายเงินในระบบดิจิทัลออกไป แล้วจ่ายเงินสดให้ประชาชนคนไทยจากงบประมาณรายจ่ายปี หกแปด ที่เตรียมไว้แล้ว สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อป้องกันการทรุดตัวลงอีกของเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะเมื่อคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย ยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อไป โดยไม่ยอมปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ในขณะที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นตามลำดับ วิธีการนี้ถูกต้องกฎหมาย ลดขัดแย้ง และน่าจะทำให้เกิดความเห็นต่างที่มีมากเกินไป ลดลงได้